ตัวใหม่เกลวินเพิ่งเข้าไม่กี่วันตอนนี้ไอเทมเฉพาะของเกลวินก็เข้ามาให้สุ่มต่ออย่างต่อเนื่องเลยนะครับทุกคนและแค่นี้ยังไม่พอยังคงมี costume มาอีกด้วย combo ต่อเนื่องของ GM ชัดๆเมื่อก่อนเวลามีตัวละครใหม่ใน One Punch Man เข้ามาให้เราสุ่มเนี่ยอาวุธเฉพาะไอเทมเฉพาะของมันจะตามมาทีหลังประมาณ 2-3 เดือนนะครับทุกคนสมัยนี้ตัวละครเข้าปุ๊บอาวุธมาต่อใน 1-2 อาทิตย์ครับผมแถม costume ชุดว่ายน้ำต่อโอ้โหต่อเนื่องครับผมต่อเนื่อง3 combo โดย GM ก่อนอื่นเราไปจัด costume ชุดว่ายน้ำของเกลวินครับทุกคน หล่อเท่จะจัดอะครับนอนๆซื้อเลยครับผมเกลวิน costume ยอดฝีมือโต้คลื่นสุดเท่เท่จริงหรือเปล่าไหนพี่ดูหน่อยซิป๊าบแล้วก็ป๊าบเรียบร้อยครับผมได้มาครองเรียบร้อย พี่หล่อเกลวินไหมครับหนอนๆกูนึกว่าดีโอในโจโจ้เหมือนอยู่นะทุกคนได้มาครองแล้วครับยอดฝีมือโต้คลื่นเกลวินโอเคเอาใช้เป็นโปรไฟล์เลยครับทุกคนแอคว่าเรามี costume เท่จัดอ่ะครับ ต่อไปไอเทมเฉพาะของเกลวินเลยครับทุกคนนี่ครับผมชุดนินจาวายุสลาตันเป็นไอเทมเฉพาะของเกลวินที่โกงมากๆเลยนะครับทุกคนปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เกลวินออกไปลูกเตะวายุสลาตันเนี่ยอีกฝั่งจะติด stun 2ตัวนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดเรามีชุดนินจาวายุสลาตันจากที่ฝั่งตรงข้ามติด stun 2ตัวจะเพิ่มเป็น3ตัวหรือว่าครึ่งทีมนั่นเองครับผมออกไปเตะทีเดียวติด stun ไปครึ่งทีมอย่างโกงอ่ะครับผมอัญเชิญเลยครับแต่ก่อนอื่นตัวดำไม่พอซื้อเพิ่มเลยครับผม28ใบตัวเดียวพอครับเพื่อปลดล็อก Ultimate Skill ขั้นสุดยอดครับผมให้มัน stun แบบตุ้มตุ้มตุ้มครับผม stun ทีเดียว3ตัวแบบไม่มีอีโก้สุ่มไปแบบไม่มีอีโก้เหมือนกันครับผมโอเคกดรัวๆจนคูปองหมดไปเลยครับผมไม่ต้องสนใจแล้วนั้นกดไปยิก เรียบร้อยครับผมคูปองสุ่มอาวุธมูลค่าเกือบ10,000 บาทหมดภายในเวลาไม่ถึง10วินาทีเขาเรียกว่าสุ่มแบบไม่มีอีโก้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตื่ดึงรับมาเลยครับผมชุดนินจาวายุสลาตันสุดโกงครับโอเคไปตีบวกกันเลยครับผมแต่ก่อนอื่นเราจะใส่ costume ให้เกลวินก่อนครับ เอออย่างเท่ครับใส่ไปเลยครับผมปลดอัลบั้มด้วยอันนึงพลังขึ้นมา 19,000 ครับผมตอนนี้พลังเกลวินของเราก็อยู่ที่8,600,000นะครับทุกคนยังไปได้อีกครับเพราะว่าเราจะอัปเกรด Ultimate Skill ขั้นสุดยอดครับติด stun 3ตัวพลังได้ขึ้นมา 110,000ปลดล็อก Ultimate Skill ขั้นสุดยอดเรียบร้อยแล้วครับทุกคนไปทดลองกันเลยครับผมออกไปลูกเตะวายุสลาตันทีติด stun ครึ่งทีมโคตรเถื่อนดิโอของเรา
閃光のフラッシュを確実に打ちたい。
มาครับทุกคนหลังจากที่เราได้เสื้อนินจาสุดโกงของเกลวินมาแล้วเราไปทดลองกันเลยดีกว่าว่ามันจะโกงขนาดไหนเริ่มจากโปเต้ก่อนเลยครับผมผู้โชคดีคนแรกของเราในวันนี้แล้วฮีโร่ในทีมโปเต้ตัวไหนที่โดนลูกเตะเกลวินของเราเปิดฉากไปครับ3ตัวหน้าครับผมแล้วก็อัศวินขับเคลื่อนที่อยู่ข้างหลังครับผมใครโดน stun 3ตัวไปดูครับผมเปิดไปก่อนด้วยโซนิก V2 จากทีมของไกเข้าไปฝั่งสีเงานะครับลวงใส่ใครเอ่ยใส่ยุงแล้วครับทีเดียวตัวไหนป้อง อุ้ยไม่ตุยครับแต่ยุงไล่ตอมต่อนะจ๊ะมีไม่ย่อท้ออยู่เลยยังรอดไปอยู่ครับผมเกลวินไล่โจมตีต่ออีกทีนึงแล้วก็มาแล้วครับผม ultimate skill สุดยอดดูแอนิเมชั่นครับผมว่ามันจะหล่อเท่ขนาดไหนลูกเตะวายุสลาตันไปแล้วครับโอ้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 โหเท่ขึ้นเยอะเลยทุกคนโอ้โห stun ไป3ตัวแถวหน้า โอ้โคตรโกงครับผมโอ้โหทัสึมากิตัวแบกของโปรเต้ติด stun ไปแบบนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรไปดิครับเรียบร้อยครับผมทัสึมากิของโปรเต้เสีย turn แบบฟรีๆครับและหมาก็ไล่ตบต่อยทีนึงทัสึมากิตุยเป็นที่เรียบร้อยโดยที่ไม่ได้ทำอะไรมาถึงแถวหน้าของโปรเต้หายไปหมดเลยนะครับหลังจากที่ติด stun ไปก็หายไปหมดแล้วโอ้ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับทุกคนโดน stun ไปก่อนแล้วก็โดนเก็บงานทีหลังนะครับโคตรเกรียนครับผมเสื้อนินจาของเกลวินเหลือเพียงแค่2ตัวเท่านั้นอัศวินขับเคลื่อนกับปูบอมเอาปูบอมไปแล้วครับผมอัศวินขับเคลื่อนมีตัวเดียวก็ทานฟอร์มซิลเวอร์ยัดหน้าครับผมพันปักษาจะตุยแล้วครับผมแต่ยังไม่ตุยยุงไล่ตามต่ออีกที่นึงตุยไหมเรียบร้อยครับผม one turn kill เฮ้ยเอาเรื่องจัดเลยครับผมเสื้อตัวนี้เป็น item เฉพาะที่โกงมากๆเลยนะครับโกงจริงมาถึง stun 3ตัวตัว damage ไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมอาวันต่อครับผมเกลวิน stun ทีครึ่งทีมครับผมครึ่ง map นึกว่าหยุดเวลา The World ของดิโอโอ้โห เตรียมตัวติด stun ได้เลยครับผมโซนิก V2 ยุงร่าง2เกลวินแล้วก็หมาของอาวันติด3ตัวแน่นอนครับผมเปิดไปด้วยฝั่งสี่เงาเข้าไปล้วงใส่อัศวินขับเคลื่อนก่อนเลยครับผมปังอัศวินขับเคลื่อนไม่ตายครับผมแต่ยุงไล่ต่ออีกทีนึงตายไหมตายครับผมทีเดียวอัศวินขับเคลื่อนของอาวันลงไปนอนคุยกับร่างมะม่วงแล้วก็มาแล้วครับพระเอกของเราในคลิปนี้เกลวินลูกเตะสลาตันคืออันสุดยอดสลาตันโคโนฮะจ้า โอ้หมื่นไป4ตัวครับผม stun 4สยองขวัญเกินไปหรือเปล่าครับผม stun ไป4ตัวโอ้โหแบบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วสิครับทีมตรงข้ามแล้วก็นอนคุยเราว่าไปที่รอสำหรับยุงร่างสองของโปเต้แบบนี้ มันโกงไหมทีมเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับติดมึนไป4ตัวครับทุกคนทีมมี6ตัวติดมึนไป4ตัวโอ้โหมาเลยวันนี้ไซโคนไปต่อครับผมจ้าปัง โอ้ย อีกฝั่ง ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับทุกคนเล่น stun ไป4อะครับเกลวิน stun 3ตัวนะครับเมื่อกี้ stun ตัวที่4ติดจากชุดเดรสที่ผมใส่ให้กับเกลวินนะครับผมแล้วตอนนี้ทีมเอาไว้ก็เหลือเพียงแค่2ตัวเท่านั้นสเกตเข้าไปประสานโลแถวหลังครับผมโอ้ยุงไล่ตอมต่อป้างปูบอมติดไม่ยอดพอแล้วอันนี้จะเป็น turn สุดท้ายของเขาแน่นอนโซนิกฝังสีเงาเข้าไปล้วงหมาเพราะว่าแมนก่อนเลยครับผมมีไม่ย่อท้อแต่มีใช่ปัญหาครับเพราะว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไรเลยเกลวินเราจะเข้าไป stun 2ตัวนี้ไม่ให้ได้กระดิกเข้าไปครับผมลูกเตะวายุสลาตัน เรียบร้อย stun 2สยองขวัญและยุงก็ไล่ตอมต่อไม่ได้กระดิกครับผมยืนมึนรอความตุยได้เลยครับยุงไปปาดต่ออีกทีหนึ่งเรียบร้อยลงไปนอนทั้งนั้นที่ติด stun เหลือหมาเพียงตัวเดียวก็ตายทั้งนั้นที่ติด stun ไปละกันนะเพื่อนนะตายแบบไม่รู้ตัวโอ้โห โกงจัดครับทุกคนการมาของเสื้อคลุมเกลวินมันโกงมากๆเลยนะครับทุกคน stun 3อะครับแล้วอาวันอย่างซวยโดน stun 4สยองขวัญไปนะฮะ ถ้ามัน stun เถื่อนขนาดเนี้ย ผมอยากทดลองอะไรหน่อยครับทุกคน อย่างที่เรารู้กันใช่ไหมครับว่า meta เนี้ยที่แต่ละทีมยืนได้นานเนี่ยเพราะว่ามีโล่ของปู่บอมใช้คอปู่บอมครับผม ถ้าเกิดเราเอาคอปู่บอมสุดแสนจะอึดออกไป ปึ๊บ เอาตัวไก่เข้ามาให้หมดครับ เหลือเพียงแค่โซนิก กับเกลวินครับผม comp นี้เลยครับ ทั้งสองตัวเป็นตัวละครที่บางมากๆ และไม่มีโล่ปู่บอมคอยคุ้มครองด้วย โดยปกติแล้วทีมนี้น่าจะโดน one turn kill แต่ถ้าเกิดเกลวินมัน stun เถื่อนขนาดเนี้ยอาจจะยืนได้ถึง turn ที่ 3 ก็ได้นะครับทุกคนต้องลองครับผม ลองใหม่อีกรอบแบบ comp ใหม่ทีมใหม่ไม่มีคอไม่มีโล่ปู่บอมมาแล้วครับผม ทีมสุดเกรียนของเรามาดูกันครับว่าจะยืนถึง turn ที่ 3 หรือไม่โซนิกไปก่อนด้วยฝั่งสิ่งครับผมเข้าไปล้วงสวิงขับเคลื่อนไปก่อนเลยครับผมไม่ตุยไม่มียุงไล่ตอมต่อก็ไม่ตายครับผมโอ้ยบูเก้ตามไปต่อครับผมโคตรสกิดเลยครับผมโอเกลวินเขาสวนกลับมามาครับผมลูกเตะวายุซาตันของเราติด stun ปะ3ตัวอย่างน้อย stun ไป 3 ตัวสยองขวัญครับผมโอเค เกลวินของเราแล้วโจมตีไปต่อครับผมแล้วก็ จำชื่อมันไม่ได้อ๋อชาร์ลโคครับผมเข้าไปโจมตีต่อฝั่งซีเงาเขาสวนกลับมาครับปาก ทีเดียวโซนิกกูตุยเลย แบบนี้จะยืนอยู่ถึง turn ที่ 2ไหมครับเนี่ย โอ้ อะเฮือ อาบูเกน อาบูเกนไปต่ออีกทีนึงอัศวินกับเคลื่อนเข้าป่าแถวหน้าของเราโอ้ยเรายังมีลูกกระจอกน่านฟ้าแทงกันอยู่นะครับหุยลูกกระจอกน่านฟ้าเรายังอื่นเลยครับทุกคนน้ำพังบักสามไม่ตุยครับผมเข้าสู่ turn ที่ 2 แล้วเกลวินของเราเข้าไป stun หน่อยยื้อชีวิตยื้อชีวิตลูกเตะวายุสลาตันครับผม ตันสามสยองขวัญไปครับผมโอ้โหแล้วตัวที่มันควรจะติด stun อย่างยุงมันไม่ติดครับทุกคนชิบหายแล้วอุ้ยแต่ยุงเกือบตายอุ้ยตายไหมอ้าว ยุงตายอ้าวกูก็ตายเหมือนกัน เกลวินของเราก็ damage จัดจ้านเอาเรื่องกันนะครับสามารถเก็บยุงไปได้ด้วยไล่โจมตีและลูกเตะวายุสตาร์ของเขาและเรียบร้อยครับผมพันปรึกษาปิดงานครับเกือบเข้า turn ที่ 3 อยู่นะครับทุกคนอีกแค่นิดเดียวเองแต่เมื่อกี้เราโดนโซนิกอีกฝั่งลวงครับถ้าเกิดสลับแบบนี้ผมว่าน่าจะถึง turn ที่ 3 อยู่นี่เหมือนว่างอะครับทุกคนเหมือนเพชรเหลือจัดอะครับมาทดลองอะไรก็ไม่รู้ครับผมโอเคทดลองรอบสุดท้ายครับผมโซนิกเราเปิดไปก่อนด้วยฝังสี่เงาครับเข้าไปล้วงปู่บอมปู่บอมบอกว่ามาเลยกูมีโล่ของกูอยู่แต่ก็เกือบตุยนะครับเธอน่าจะตุยก็ได้ครับผมเกลวินเข้าไปไล่โจมตีใส่ยุงร่างของตีรัวสีทองไปต่อครับผมเกลวินเขาก็ส่งกลับมาด้วยไล่โจมตีเหมือนกันชาร์โคแล้วก็ไปซัดหน้าในโซนิกสองครับผมแล้วก็อาบูเกนไล่ต่อครับผมจากลูกน้องหน้าฟ้าอีก2ตัวแล้วเกลวินก็ได้โจมตีต่ออีกทีนึงเกลวินเขาส่งกลับมาเหมือนกันแล้วเกลวินของเราก็มาครับผมลูกเตะวายุสตันครันสุดยอด stun 3สยองขวัญครับผมยืนมึนไปยาวๆครับผมรู้สึกเหมือนโดนถูกหยุดเวลา The World ของดีโอไปนะครับผมโอ้โหเกลวินเขาสวนกลับมาเราจะตายพอไล่โจมตีของเกลวินอาร์วันนี่แหละครับผมแล้วก็ลูกบอลเหล็กวายุไซโคนครับผมใส่แถวหน้าลูกจอกหน้าฟังของเรายังอยู่ครับผม ทีมกันเกรียนแต่ภาคอย่างแรปเลยนะครับผมแล้วก็เอาเกนไปต่อครับผม2ตัวปักปักปักไล่โจมตีอย่างต่อเนื่องครับผมปัก3ลูกครับผมโอ้โหเพื่ออะไรกันครับไม่รู้เหมือนกันครับผมทางความซีวัวเขาสวนกลับมา ป่าธรรมศาไปโอ้ลูกกระจอกด้านฟ้ายังไม่ตายครับผมแล้วยุงไล่ต่อปุ๊บยังเหลือตัวหนึ่งครับผมสำหรับลูกกระจอกน่านฟ้าของเราโอเคเข้าถึง turn ที่2ครับผมฝั่งสีเงาเข้าไปล้วงปู่บอมครับผมปู่บอม turn นี้น่าจะลาโลกครับผมแต่มีแม่ย่อท้ออยู่ก็เลยยังไม่ลาครับผมเกลวินเข้าไปไล่โจมตีใส่ยุงต่อเกลวินเขาก็ส่งกลับมาเหมือนกันเอาละครับผมเกลวินของเรา ultimate skill สุดยอดรอบที่2ครับผมลูกเตะวายุสลาตันตันสามสยองขวัญไปครับผมอาบูเกนไล่โจมตีต่อครับผมยุงด้านสองเขาติดไม่ย่อท้อนะครับแล้วเกลวินเขาก็สวนกลับมาเฮ้ย turn นี้น่าจะถึง turn ที่3ว่ะทุกคนยุงด้านสองเขานอนไปที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหก็มาดิครับลูกเตะวายุสลาตันของฝั่งเขาอุ้ยเอามันบอกกูก็มี stun เหมือนกันแต่มึงไม่ต้อง stun นะมึงนอนคุยกับรากมะม่วงไปเลยเรียบร้อยแล้วครับผมเหลือโซนิก V2 เพียงตัวเดียวโอ้โหพันปักษามันมาแล้วหลบดีนะโซนิกจะหลบไม่ได้ซะหน่อยป้าตายไหม โอเคถึง turn ที่3ครับทุกคนแม้ว่าจะไม่มีตัวแทงและโล่ปู่บอมก็สามารถยืนถึง turn ที่3ได้ไม่รุมกันนะครับว่าทำไปเพื่อ เรียบร้อยครับผมฝั่งสีเงาจากฝั่งตรงข้ามบ๊ายบายโซนิกลูกพ่อโอ้ย stun นี่มันโกงจริงนะครับทุกคนปกติแล้วจาก one turn kill ก็ยืนหนึ่ง turn ที่ 3 ได้นะครับเพื่อนๆ เป็นไอเทมที่เกรียนจริงๆครับ stun 3 สยองขวัญ ถ้าดวงดีติดเซตเรสที่เราใส่ให้เซตนี้ก็จะกลายเป็น stun 4 สยองขวัญนะครับโดน stun 4เนี่ยสยองแน่นอนทีมตรงข้ามไม่ได้กระดิกเกือบทั้งทีมเมื่อก่อนเนี่ยตอน meta จักรพรรดิเด็กเนี่ยแค่จักรพรรดิเด็กติด stun แค่ตัวเดียวก็ทำให้เกมพลิกได้แล้วครับแล้วเพื่อนๆดูสมัยนี้เกลวิน stun 3 สยองขวัญ โคตรโกงครับผมอ๋อสำหรับชุดเดทเนี่ยการที่จะทำให้มันติด stun 4เนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับเงื่อนไขมันคือเกลวินจะโจมตีเป็นไม้กางเขนใช่ไหมครับทุกคนแบบเนี้ยปุ๊บปุ๊บการที่จะติด stun 4ได้มันจะโจมตีเป็น4ตัวแล้วสุ่มติด stun แบบ 100% ให้กับ4ตัวนั้นซึ่งถ้าเกิดมันติด3ตัวหน้าจะมีโอกาสที่ทำให้ชุดเดรสของเราทำงานครับก็คือเป้าหมายหลักจะเอาสถานะของเป้าหมายหลักที่ติด stun ไปกระจายถึงแถวหลังของเขาจะทำให้ติด stun 4ซึ่งโอกาสเกิดขึ้นยากมากๆเพราะงั้นสำหรับชุดเดทของเกลวินก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นครับมันพึ่งดวงมากเกินไปแต่ถ้าเกิดติดทีก็สยองขวัญนะจ๊ะ stun 4สยองขวัญก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับเกลวิน stun 4สยองขวัญในวันนี้สยองจริงๆครับถ้าโดนทีเนี่ยสยองแน่นอนวันนี้พี่ดิโอเอ้ยพี่เกลวินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนพอดีว่าจะไปโต้คลื่นแอคสาวแถวแถวชายหาดต่อเจอกันครับผมขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมกันในวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันครับ